ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน <coughs> และประชาชน ทั้งประเทศนะครับ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นดำ เพราะเห็นคุณชูวิทย์ใส่ก็เลยใส่บ้างนะครับไม่ใช่ว่า จะเราลบหลู่ใครหรืออะไรยังไง เมื่อวานเนี่ย ผมได้ลงบทความอยู่บทความหนึ่งว่าทำไมเป็นทนายให้คุณชูวิทย์ นะเพราะว่ามีประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่ สอบถามเข้ามามากนะครับแม้แต่สื่อมวลชนเองก็สงสัย ผมก็เลยเขียนบทความไปคงจะไม่บอกไม่กล่าวถึง แต่วันนี้เนี่ย เราก็ อย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะมายื่นฟ้อง นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหรือทนายตั้ม เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา นายสิทธาหรือทนายตั้มเนี่ยได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ต่อสื่อมวลชนหลายสำนัก แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ การแถลงข่าวดังกล่าวเนี่ย ไปสู่ประชาชน ทั้งประเทศนะครับ แล้วก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย นายสิทธาหรือนายทนายตั้มเนี่ยก็ยังมีการแถลงข่าวอีก นะครับ สำนักข่าวต่างๆก็เผยแพร่แล้วก็ นำลงไปตีพิมพ์ หลายสำนักเช่นเดียวกัน การสัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ย คืออยากจะบอกว่าทนายตั้มเนี่ย ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับคุณชูวิทย์ และมีอาชีพเป็นทนาย ไม่มีหน้าที่ ไม่มีอำนาจ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะต้องมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว เป็นการประจานคุณชูวิทย์ ครับในการแถลงข่าวดังกล่าวเนี่ยมีการนำภาพประกอบกราฟิกเยอะแยะมากมาย นะฮะเหมือนกับยืนยันข้อเท็จจริงว่า สิ่งที่ตัวเองแถลงเนี่ยเป็นความจริง เนื้อข่าวเนี่ยก็สรุปเนื้อข่าวมันเยอะมากนะครับเนื้อข่าวสรุปสั้นๆก็คือว่า คุณชูวิทย์เนี่ย รับเงินจากบ่อนการพนัน สิบล้านบาท ไม่ใช่หกล้านบาท นะแล้วก็ไม่ใช่รับจาก สารวัตรสัว แต่รับจากบุคคลอื่น แล้วยังพูดว่าการทำของคุณชูวิทย์ในลักษณะนี้ทำบ่อยๆหลายครั้งหลายครั้ง แล้วพานไปถึงบุตรชายก็คือกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์ด้วยว่า รับเงินดิจิทัลจากบ่อนการพนัน แล้วยังบอกอีกนะครับว่านายแทนไทยเนี่ยได้มาที่โรงแรม เดอะเดวิดเดอะเดวิดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการ เหมือนกับตกทรัพย์เพื่อไม่ให้เปิดเผยข้อมูลของคุณแทนไทยนะ แล้วยังไม่พอนะครับ ยังกล่าวในลักษณะที่ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยทำในลักษณะเนี้ยหลายครั้งเพื่อจะเรียกรับเงินจากเว็บบ่อนการพนันเพื่อที่ไม่ให้เปิดเผยหรือเปิดโปงข้อมูลต่อสาธารณชนอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน แล้วก็ยังกล่าวทิ้งท้ายไปด้วยว่า คุณชูวิทย์เป็นโรบินฮูดในความหมายของโรบินฮูด ซึ่งเป็นภาพยนตร์ในประเทศอังกฤษนี่นะครับหมายความว่าปล้นปล้นเงินคนรวยมาให้คนจนในที่นี้ก็หมายความว่า เอาเงินจากเว็บการพนันหรือ เอาเงินจากการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วมาบริจาคนะครับซึ่งการให้สัมภาษณ์หรือให้ข่าวดังกล่าวเพียงสั้นๆนี่นะครับ เป็นการให้ข่าวหรือไขข่าว อันเป็นก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ เป็นการทำให้เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเกียรติคุณทางทำมาหาได้วันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยก็เลยมาเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับและทำไมต้องเรียกหนึ่งร้อยล้านบาทเพราะว่า ทุกท่านจะทราบว่าตอนนี้ทนายตั้มเนี่ยร่ำรวยมากนะครับ เดี๋ยวอย่างในเนื้อตัวร่างกายผมเนี่ยครับมีของแพงอยู่สองอย่างเองคือเน็กไทกับเข็มขัดหมื่นกว่าบาทลูกสาวซื้อให้จากประเทศอังกฤษนอกนั้นเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่หรอกครับ ผมผมราคาไม่สูงเลยนะฮะและรองเท้าก็ สองสามพันบาทนะครับเราไม่ร่ำรวยขนาดเราอย่างนี้เราจึงเรียกร้อยล้านบาทแล้วก็ ให้ลงโฆษณาคำพิพากษาคำขอโทษในสื่อทั้งหมดสี่สิบห้าสื่อนะครับก็คือมีสื่อโทรทัศน์สิบ สื่อหนังสือพิมพ์ สิบสี่แล้วก็สื่อออนไลน์ ยี่สิบเอ็ดสื่อนะครับรวมกันนอกจากนี้แล้วการกระทำของ คุณ สิทธาเนี่ยยังเข้าข่ายผิดมรรยาททนายซึ่ง ผิดมรรยาททนายเนี่ยตามตามพระราชบัญญัติทนายความพศสองห้าสองแปด ว่าด้วย มรรยาททนายความนะครับพศสองห้าสองเก้า ข้อสิบแปดนะครับที่บอกว่าขออ่านนะฮะเพื่อไม่ได้ผิดพลาด ข้อสิบแปดประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจหรือประพฤติตน อันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีหรือการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความนะครับไอ้นี้เนี่ยวันจันทร์ ที่สิบเนี่ยเวลาประมาณสักสิบโมง คุณชูวิทย์เนี่ยก็จะไปยื่น คดีมรรยาททนายกับทนายนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเพื่อสอบมรรยาททนายขั้นสูงสุดถึงขั้นลบชื่อออกจากการเป็นทนายความซึ่งตรงนี้ต้องให้ทางสภาทนายความเนี่ยเขาพิจารณาแล้วทราบว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีการเสวนาในเรื่องทนายหน้าสื่อด้วยนะครับออกมาในแนวทางตำหนิติเตียนพวกทนายความทั้งหลายที่ชอบออกโซเชียลนะครับคือผมอยากจะฝากบอกกับทนายตั้มนะครับ เวลาคุณลงข้อความในเพจของคุณเนี่ยคุณมักจะโยนหินถามทาง ฮะโยนหินถามทางแล้ว แล้วก็ค่อยๆแย้มทีละนิดทีละนิดแล้วก็เสร็จแล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วไปประจานคนนู้นคนนี้เนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งเราเป็นทนายความเนี่ยเราเป็นบุคคลที่มีเกียรติ เป็นหนึ่งในสี่ของกระบวนการยุติธรรมได้แก่ผู้พิพากษาอัยการตำรวจและก็ทนายความแต่ปรากฏว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยอาชีพทนายความเนี่ย ได้รับ ความได้รับการตำหนิติเตียนจากสื่อมวลชน ประชาชน ว่าเดี๋ยวนี้ทนายความเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วหรือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะฝากเตือนทนายตั้มนะครับเราว่าความบนศาลเถอะครับเราอย่าว่าความบนโซเชียลพยานหลักฐานเรามาเปิดเผยกันที่ศาลไม่ใช่พยานหลักฐานเปิดเผยบนโซเชียลท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับและเวลาท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยดูท่านกระแนะกระแหนผมกับคุณชูวิทย์นะ ที่ผมสังเกตนะ ซึ่งเขาไม่ทำกันผมเป็นรุ่นพี่คุณนะครับและอย่างนี้ผมก็หกสิบสามปีแล้วอะว่าความมาสามสิบเจ็ดปีแล้วคุณเนี่ยควรใช้วิชาความรู้ของคุณเนี่ย อำนวยความ เอ่อเรียกว่าอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนพี่น้องที่เขาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นอยากฝากเตือนนะครับและคุณอย่ามาตอบโต้ผมอีกนะถ้าคุณตอบโต้อีกผมจะเอาอีกนะผมถือว่าผมพี่เตือนน้องแล้วตอนนี้สภาทนายความเขาเสวนาเรื่องนี้กันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับมีอะไรจะถามเรื่องทนายตั้มไหมครับ
นอกเหนือจากเรียกร้องค่าเสียหายร้อยล้านแล้ว เราเราฟ้อง ทนายตั้มอะไรบ้างครับ
เออหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับแล้วก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาจนถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็แถลงอีกนะครับแต่ว่าไม่ได้กล่าวพาดพิงแล้ว นะครับแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเงินจำนวนหกล้านก็ดีเนี่ยฮะมันเป็นเงินที่เราได้มาจากนายตำรวจท่านหนึ่ง นะครับเพื่อเอาไปทำบุญมันไม่ใช่เงินอย่างที่เขาคิดไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นคุณสันทนะไม่ว่าจะเป็น ทนายตั้มรู้ไหมครับ ทุกท่านคงไม่รู้หรอกว่าการดำเนินการทั้งหมดของคุณชูวิทย์เนี่ย ผมอยู่เบื้องหลังเอง ผมเป็นคนให้เขาพูดสัมภาษณ์เอง นะครับเพราะว่าวิธีการการทำงานเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดในเรื่องเงินหกล้านเนี่ยผมเองไม่ใช่คุณชูวิทย์เพราะฉะนั้นข้อมูลก็อยู่ที่ผมผมเป็นคนเขียนข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งไปที่ไปมอบเงินหกล้านบาทคุณชูวิทย์ไม่ได้เป็นคนโกหกนะแต่เขาปรึกษาผมตลอด เขาจะใช้อนันต์ชัยเนี่ยเขาก็ ต้องใช้ทุกอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าคุณชูวิทย์ไม่รู้เรื่องเงินหกล้านเลย นะครับว่าเป็นเงินที่เว็บบ่อนการพนันหรือไม่เป็นเงินสารวัตรสัวหรือไม่แล้วไม่เคยเรียกรับเงินนะครับเกี่ยวกับการไม่ให้เปิดเผยข้อมูล ในเว็บการพนันหรือการกระทำผิดกฎหมายใดๆไม่เคยและไม่เคยเรียกใครมามาตบทรัพย์ที่โรงแรมเดวิดไม่เคยมีเงินดิจิตอลเข้า ในลูกชายเลยเพราะฉะนั้นการที่พวกคุณเนี่ยแถลงข่าวโยนหินถามทางเนี่ยนะครับ แสดงว่าพวกคุณเนี่ยไม่ดูข้อมูลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันนี้แม้แต่สวนสาธารณะ ที่คุณพูดสวนชูวิทย์เนี่ยวันนี้ผมได้ยินข่าวว่าอะไรนะเอ่อเห็นคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับบอกว่า ปิดฝาโลงสวนชูวิทย์ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าสำหรับ คุณเอ่อคุณสนธินี่ผมไม่มีอะไรกันนะผมก็ชอบท่านนะครับแต่อย่ามากล่าวพาดพิงผมนะเพราะผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับท่านแล้วในคดีปิดสนามบินก็อยากจะบอกสันทนะนะครับที่ว่าคุณบอกว่าโอ้ยคุณมีสิบแปดคดีผมมาเป็นทนายหนึ่งในสิบแปดอ่ะหนึ่งในหลายคนอ่ะเป็นทนายให้กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเข้าไปพูดที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับไอ้ข้อหาที่เขาตั้งมันเกินความจริง นะครับอย่ามาโอ้อวดเลยครับผมเป็นทนายปิดสนามบินครับ
โอเค
และผมเจอบุคคลเหล่านี้หมดแล้วครับ
ใน ด้วยความเคารพว่าในส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางคุณชูวิทย์เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งแล้ววันนี้ถือว่าเป็นการกลับคำไหมในการที่
ไม่ฮะ ไม่กลับคำ
มันมันจะเป็นจุดอ่อนไหม
คุณเคยดูเรื่องสามก๊กหรือเปล่า เวลาขงเบ้งเขาเอ่อ จะตีทัพใครเนี่ยเขาหลอกหมดแหละ จริงบางส่วนที่คุณชูวิทย์พูดอะ แต่ดูจริงๆอยู่ที่ผมนี่แหละเพราะว่าสิ่งอะไรก็ตามเนี่ยคุณชูวิทย์ปรึกษาผมตลอดผมไม่ให้คุณชูวิทย์เพลี่ยงพล้ำหรอกครับ
มันจะเป็นจุดอ่อนไหมกับการต่อสู้ของฝ่ายคู่กรณี
ไม่มีครับ การสัมภาษณ์บนโซเชียลข้อพยานหลักฐานบนโซเชียลไม่ใช่พยานหลักฐานที่แท้จริงบนศาล บอกได้แค่นี้แหละครับเพราะนั้นศาลเข้าไม่รับฟังพยานหลักฐานบนโซเชียลนะครับ นะเพราะผมต้อง save คุณชูวิทย์ด้วยเพราะอย่างที่ผมพูดไงทำไมผมถึงเป็นทนายคุณชูวิทย์นะครับเพราะว่าผมเป็นทั้งประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม และเป็นทนายสายขาวมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นทนายของผมเนี่ยอยู่ดูกันด้วยพยานหลักฐานแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมดูพฤติกรรมของคุณชูวิทย์ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านถูกรังแกนะครับ ถูกรีดไถ
ด้วยด้วย ด้วยความเคารพคุณชูวิทย์นะก่อนหน้านี้ทางทางทนายตั้มเนี่ยพูดทีเล่นทีจริงลักษณะว่าไม่อยากให้คุณชูวิทย์ฟ้องแล้วก็สงสารเขาเถิดเพราะว่าเขาไม่มีสตังค์จ่ายคุณชูวิทย์เอาโหสิกรรมหรือว่ายังเดินหน้าที่จะฟ้องไหมครับ
คุณสุวรรณดีที่คุณถามอย่างนี้ ทนายตั้มไม่ได้มีความจริงใจ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ และหาลูกความโดยวิธีการแปลกๆการเป็นทนายความนั้น ผมพบทนายความเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมเจอเยอะที่สุด และคุณอนันต์ชัยเนี่ย ก็เป็นทนายความที่มีคุณธรรมผมไม่ได้ชมกันเอง แต่ความเป็นคุณธรรมนั้น มันไม่สามารถสอนกันได้ครับ ทนายตั้มนั้นจะต้องเรียนรู้คำว่าคุณธรรมให้ดี ในอาชีพทนายความ ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้คุณธรรมอย่างสูง การที่ตัวเองร่ำรวยขึ้นมา ผมก็ไม่เคยไปยุ่งจะใส่นาฬิกาเรือนละหกล้านสิบล้านผมก็ไม่เคยไปยุ่ง จนกระทั่งมายุ่งกับผมนี่แหละครับ
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคดีดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายบวกกับคุณชูวิทย์เนี่ยคุณชูวิทย์จะอโหสิกรรมหรือว่าจะต้องเอาตังค์ต่อไหม
คือผมอโหสิกรรมไม่ได้ผมได้เงินเนี่ยผมจะเอาไปทำบุญ ก็จะเอาไปทำบุญอีกแล้วครับถ้าได้เงินมาผมยืนยันว่าผมไม่ใช้แม้แต่บาทเดียวแต่ผมจะเอาไปทำบุญ ทำให้โรงพยาบาลทำให้ ที่ต่างๆไอ้ผมเนี่ย พูดจริงๆนะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แต่โดนกระชากลงมา ก็เอาเงินคืนเนี่ย ก็ถามว่าทำไปทำไม
แสดงว่าคุณชูวิทย์ก็อาจไม่คิดจะไม่ยอมความกับคดีดังกล่าวใช่ไหมครับ
ต้องถาม
ไม่ไม่หรอกครับพี่ครับ คือตอนนี้นะครับ
โทษนะครับ
อาชีพทนายความของเราเนี่ย โดนสังคมตำหนิติเตียนมากมาย ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์
เดี๋ยวแก่ซ้ายหน่อยบางสามกล้องเลย
สอนวิชาว่าความ แล้วเป็นทนายอาวุโส ว่าความมาสามสิบเจ็ดปี มีบริษัทเป็นของตนเอง แล้วเราก็นั่งมองลูกน้องแล้วผมอยากบอกคุณสาธารณะนะครับ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยไม่ใช่ทนายฝึกหัดที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ผมดังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่คดีธนงพิทยะกับ ดรวีรศักดิ์อาภารักษ์นะครับแล้วก็ดังมาจนถึงยี่สิบสองปีแล้วครับ ผมให้สัมภาษณ์สื่อมาไม่รู้กี่พันครั้งแล้วเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยนะครับได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานด้วยได้รับรางวัลหม่อมงามจิตในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นด้วยผมเป็นสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่ทนายฝึกหัดที่จะต้องมานั่งสัมภาษณ์คุณดูเวลาผมสัมภาษณ์ดิผมสัมภาษณ์ม้วนเดียวจบ ไม่ใช่ว่าสัมภาษณ์เอะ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 เหมือนกับคนขี้ไม่สุดอ่ะ ผมก็ต้องลุ้นไปด้วยว่าเฮ้ยตกลงว่ามึงจะจบลงตรงไหน ผมไม่ใช่นะครับเราเรียนสื่อผมเรียนมานะครับผมมีใบประกาศกรมประชาสัมพันธ์นะ ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับ ผมเนี่ยเออหาผมโม้อีกอ่าเดี๋ยวจะให้ดูก็ได้ไอ้ไอ้คนที่มันไม่รู้เนี่ยมันก็หาว่าผมเนี่ยแม้เป็นทนายฝึกหัดเพิ่งมาให้สัมภาษณ์ใหม่ๆเออเดี๋ยวให้ดู เนี่ยใบประชาสัมพันธ์ผม กรมประชาสัมพันธ์ท่านเห็นไหมครับ เนี่ย ผมผมเป็นทนายฝึกหัดเหรอ ผมจัดรายการวิทยุเนี่ยแล้วก็เป็นเลขอดีตเลขาสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หกสมัยเนี่ย ตอนนั้นผมไม่ใช่ฝึกหัดหรอกครับไม่นั้นผมจะไม่อธิบายม้วนเดียวจบเพราะฉะนั้นน่ะนายสันทนะเนี่ยครับ อย่าเอาดีเข้าตัวแล้วช่วยคนอื่นคุณน่ะไม่เจ๋งเหมือนผมหรอก นะผมอ่ะสุดๆแล้วผมเป็นสื่อผมถึงไม่ฟ้องสื่อไง ผมเข้าใจสื่อครับผมเรียนมาว่าไอ้สัมภาษณ์ยังไงแล้วเป็นยังไงนะครับเราเข้าใจสื่อหัวใจสื่อครับ มีอะไรไหมครับเออจะถามมีมีอยู่วันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องตลกนะครับ เรื่องตลก เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ย ผมมาฟ้องกับคุณชูวิทย์ฟ้องเรียกเงิน คุณสันทนะห้าล้าน แล้วอยู่ๆก็เขาก็มาหานะเขาบอกเอ้ยเขาจะมาถามผมว่าผมตีความผิดหรือเปล่าไอ้ทนายหมาโจรนี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เจอผมนะครับ แล้ววันนั้นผมก็ไปว่าความข้างบน อยู่ๆเนี่ยผมเนี่ยก็ลงมาจากศาลว่าความเสร็จก็เดินไปที่โรงจอดรถมีใครก็ไม่รู้ตามหาผม เดินตามไปกับลูกน้องริ้วล้อนะฮะสี่สามคนแล้วมายืนอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าเอ๊ะคิดว่าเขาเนี่ยเอ่อจะไปเอารถ เอ่อที่ข้างบนนะเดินก็มองผมอย่างเงี้ยมองผมหัวจรดเท้าเลย ผมอยากจะบอกคุณนะ ผมอ่ะ ทำคดีสมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับพลตรีกัตยะสวัสดิผลน่ะ จนเป็นตำนานทนายกระดูกเหล็กมาแล้วคุณไม่อยู่ในสายตาผมเลยไม่เคยกลัวไม่เคยขี้ขลาดเลย นะเวลาออกสื่อทำไมไม่ถามผมล่ะ เจอหน้าไม่เห็นถามเลย นะ อย่างนี้อ่ะเขาเขาไม่เชื่อว่านักเลงจริงเขาไม่เชื่อนักเลงจริงเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวพวกคุณหรอก อนันต์ชัยไม่เคยกลัวใครและผมก็ไม่ละลานใครคุณมายืนข้างผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวแม้แต่นิดเดียวเลยผมยังสมเพชด้วยซ้ำไป นะครับมีอะไรไหมครับ
คุณชูวิทย์ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องสวนนะคะเอ่อคุณสนธิยังพยายามเสนอข้อมูลน่ะนะคะ ว่าจริงๆแล้วที่ดินเนี่ยพอบอกว่าเป็นสวนสาธารณะเนี่ยก็เป็นของแผ่นดินไปโดยปริยายตรงนี้จะทำตึกทำอะไรต่างๆ ก็ไม่ไม่มีสิทธิ์สามารถทำได้แล้วค่ะคุณชูวิทย์เห็นเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมจะพูดไว้นิดหนึ่ง แล้วต่อไปผมก็ต้องใช้ บริการพี่อนันตชัย สวนผมนั้นน่ะ คุณอยากได้มากนะใช่ไหมนายสนธิ ถึงกับไปประกาศกับผู้ใหญ่คนอื่นว่าจะยึดผม
เขียนหลบไปไม่แก่ไม่
อำนาจบารมี คุณแน่ใจว่าคุณมีเยอะ คุณมี connection โทรหาคนนู้นคนนี้ แต่ผมนั้นเจตนารมณ์ดี ดูเจตนารมณ์เลยครับฝรั่งเขาเรียกว่า free will คือเจตนาของตัวเอง ผมไม่อยากจะตอบโต้แต่เมื่อถึงเวลาคุณพูดหมดก่อนเลย ให้คุณพูดจนพอ และผมจะนัดแถลงข่าว บอกเรื่องราวต่างๆ ใครจะรู้ดีเท่าผม ผมเปิดมา ยี่สิบ ปีคุณหายหัวไปไหน ผมติดคุกมาห้าปีออกมาคุณหายหัวไปไหนพอผมพูดเรื่องกัญชา คุณเสนอหน้าออกมาถล่มผม ลูกน้องคุณนายปานเทพก็สนิทกับนายเนวิน กวนนี้มันมีอยู่เท่านี้แหละครับ สนธิเนวินอนุทิน ปานเทพก็คือกวนกัญชา และผมเรียนให้ทราบเพิ่มเติมเพราะว่าอันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับ ทนายอนันตชัยเพราะผมเนี่ยจะไปร้องขออุทธรณ์
ไม่ไม่ไม่ไปคำสั่งไปเพิกถอนคำสั่ง
คำสั่ง อ่าอุทธรณ์อ่าเพิกถอนคำสั่ง
ไปเพิกถอนคำสั่งที่ไต่สวนคุ้มครองชั่วคราว
ทีนี้ทีนี้ผมก็ทราบอยู่นะครับ อ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกวงหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ศาลแพ่ง แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ขึ้นศาลทั้งวันนะ
ก็ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยนะครับ คือเกี่ยวกับการที่ศาลท่านมีคำสั่ง ว่าห้ามคุณชูวิทย์เนี่ยพูด
เอา
เรื่องกัญชา
ด้วยด้วยความเคารพเอาเอาที่นู่นเลยหรือเอาที่นี่เลย
ตรงนี้เลยครับ
เอานี้เลยนะ
ผมไม่ได้ไปนี่ไม่ผมไม่ได้ทำคดีนี้ คืออย่างนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยผมไม่ได้ทำคดีให้กับคุณชูวิทย์เพราะว่าคดีนี้คุณชูวิทย์บอกว่าพี่ไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าคดีนี้มัน ไก่เล็กๆนะฮะผมก็ขอพูดนิดนึงกันแล้วกันว่า คุณชูวิทย์เนี่ยเขาปรึกษากับผม แล้วผมก็ให้คำแนะนำเขาไป แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในความเห็นของผมเนี่ย ก็ขอเก็บไว้ในใจแต่สุดท้ายเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ก็จะไปพูดถึงการเพิกถอนคำสั่งที่ศาลมีคำสั่ง ห้ามคุณชูวิทย์พูดเรื่องกัญชาเกี่ยวกับพรรคพรรคหนึ่ง ผมอยากจะพูดในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายเป็นประชาชนคนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่อง กัญชา บริษัทหรือสำนักงานของผมเนี่ยครับไม่รับว่าความคดียาเสพติดทุกชนิดนะครับ ไม่รับครับ ต่อให้มีมาปรึกษามาว่าความจ้างผมเท่าไหร่ผมก็ไม่รับเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นพิษต่อสังคมมันเป็นการทำลายประชาชนโดยส่วนรวม ครับผมก็ถือว่ากัญชา ก็เป็น พืชประเภทหนึ่งที่เป็นยาเสพติดเพราะนั้น ที่แรกผมก็คิดว่าดีนะแต่ต่อมาในภายหลังนี่นะครับ พอพอกัญชาเปิดเสรีใช้นู่นใช้นี่คุณรู้ไหมครับ มี มีคนโทรศัพท์มาหาที่สำนักงานมากบอกว่าคุณทนาย ตอนนี้เนี่ยลูกหลานเนี่ยที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือกันแล้วมันเมากัญชาเสพไปมันโอ้ยมันเหมือนกับ เป็นซุปเปอร์แมนแล้วครับจะบินนู่นบินนี่พูดจาเพ้อเจ้อพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดประสาทหลอน มากมายแล้วก็จริงครับกัญชาเนี่ยมันก็มีประโยชน์ ในบางกรณีแต่มันก็มีโทษมหันต์ การสูบกัญชาทุกคนก็รู้ว่าทำให้จิตมันหลอนเพราะฉะนั้นในความเห็นของผมผมยังถือว่ากัญชาเนี่ยยังเป็นยาเสพติดนะครับ การที่คุณชูวิทย์ออกมาต่อต้านยากัญชาเนี่ยผมเห็นด้วยนะและผมก็สนับสนุนคุณชูวิทย์นะครับเรื่องนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมรับทำคดีให้คุณชูวิทย์เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณชูวิทย์ก็ต้องใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะเพิกถอนคำสั่ง ขอคุ้มครองชั่วคราวหรือไต่สวนฉุกเฉินเนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณชูวิทย์จะไปขอใช่ไหมครับถ้างั้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าในความเห็นของผมคุณชูวิทย์ พูดเรื่องกัญชาได้แต่ไม่ต้องเอ่ยพรรค แค่นั้นพอนะครับไม่ใช่ศรีธนญชัยนะเพราะศาลก็บอกห้ามพูดเกี่ยวกับกัญชา กับ พรรคหนึ่ง แต่เราไม่พูดพรรคก็ได้ แล้วก็พูดกัญชานี่แหละมีผลเสียหายต่อประเทศชาติยังไงมีผลเสียหายต่อเยาวชนของชาติยังไงพูดได้ครับพูดเลยนะครับพูดไปเลยครับคนเขาก็รู้แหละครับว่า ไอ้พรรคที่ว่านี่พรรคอะไรเพราะนั้นเราไม่ใช่ศรีธนญชัยแต่เราทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ เป็นประโยชน์มวลชนผมถามลูกหลานสื่อมวลชนเนี่ยเสพกัญชาสูบกัญชาไปนั่งเรียนหนังสือเนี่ยท่านจะยอมไหม ถามแค่นี้แหละและท่านจะรู้ว่าไอ้พวกเสพกัญชาเนี่ยมันก่อให้เกิดอาชญากรรมมากมาย
คำ
ไม่ใช่แค่นี้ว่าไงครับ
คำ คำสั่งคำคำสั่งจริงๆอ่ะ
พี่คะ
ทนายได้อ่านทั้งครบหรือยังว่า
อ่านแล้วครับมีนักข่าวส่งมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
มัน ว่าไงบ้างฮะคำสั่งนั้นระบุชัดเจน
เดี๋ยวเอาไว้วันนั้นก็แล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ให้ทุกอย่าง ว่าไงครับ
พี่คะในเมื่อพี่บอกว่าคุณชูวิทย์สามารถพูดในเรื่องประเด็นเรื่องของนโยบายกัญชาได้ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อพรรคเขาอ่ะแล้ววันนี้เราจะจำเป็นจะต้องยื่นต่อศาลแพ่งให้สั่งเพิกถอนอีกไหมคะพี่
ใช่ครับ เอ่อคุณชูวิทย์เนี่ยวันนี้ยื่นเพื่อศักดิ์ศรีตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับว่าเราเป็นคนไทยมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพรรคการเมืองได้ทุกพรรค ถ้าเราไม่เห็นชอบด้วยเราก็มีสิทธิ์ที่จะ พูดต่อสาธารณชนจะมาเอาคำสั่งศาล มาปิดปาก ไม่ได้ครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน กฎหมายเนี่ย คนบังคับ ให้มันเกิด ทำในสิ่งที่ถูกใจ เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหม แต่กฎแห่งกรรม มันเดินของมันเองนะครับ เด็กที่คนที่เสพ แล้วผลที่ตามมาผลร้ายเนี่ย มันมีอยู่จริงมันเกิดขึ้นจริงเวลามีคดีความขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบใช่ผมถามว่าทุกวันนี้คนปลูกกัญชาผลิตกัญชาใครรวย มีกลุ่มทุนรวย แต่ประชาชนถูกมอมเมา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณชูวิทย์ จึงไปใช้สิทธิ์ตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งผมเห็นด้วยในการที่จะ ห้ามไม่ให้คุณชูวิทย์เนี่ย วิจารณ์นโยบายเนี่ยผมว่า ด้วยความเคารพผมไม่เห็นด้วย
พิจารณาพรบความคิด การท่านปรเมศครับ ที่มองว่าคุณชูวิทย์ไม่ได้หมิ่นประมาทแต่ว่ายังสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้และก็มีการโต้แย้งหรือว่า พิจารณา
ก็นี่แหละครับวันนี้คุณชูวิทย์เขาจะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคุณน้องเขาบอกว่า ท่านอะไรนะ ท่านปรเมศเนี่ยท่านอัยการปรเมศท่านก็ยังพูดเลยนักกฎหมายอาจารย์ ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ด้วยความเคารพในคำสั่งของศาลนะไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เห็นด้วย นะครับวันหนึ่งดีนะครับ ไม่ใช่ว่าชมลูกลูกผมไม่ติดยาไม่ติดกัญชาถ้าลูกผมติดกัญชาเนี่ยผมจะลงไปกับคุณชูวิทย์ไปทุกแมตช์เลยแต่มันไม่ติดไงเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ลูกหลานของพวกท่านติดกัญชาแล้วท่านจะรู้สึกนะครับว่า ท่านจะมาร่วมกับคุณชูวิทย์นะครับเอาละครับผมจะบอกว่าตอนนี้ศาลก็ รับฟ้องแล้วครับคดีของคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยก็คดีที่เก้า เก้าหกสองนะครับ เก้าหกสองทับสองห้าหก นัดไต่สวนวันที่สิบเก้ามิถุนาบ่ายโมงนะครับยังไงก็ ฝากบอกสื่อมวลชนกันแล้วกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกพวกทนายโซเชียลทั้งหลายนะครับ ว่าความบนศาลนะ อย่าว่าความบนโซเชียลพยานหลักฐานเอาไปชี้แจงในศาลอย่าชี้แจงบนโซเชียลมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ
ขออนุญาตถามท่านชูวิทย์คือถ้าเกิดว่าศาลมีคำสั่ง เพิกถอนจริงๆคุณชูวิทย์จะพิจารณาฟ้องกลับไหมครับ
อ๋อ
ต้องถามถามถามท่าน
อ๋อไม่หรอกครับมันเราก็ คือเราก็คงไม่ค้าความหรอกครับคือคือการที่เราสังเกตไหมครับคุณชูวิทย์เนี่ย ถ้าใครไม่ทำท่านก่อนเนี่ยท่านจะไม่ทำนะ เอ้า อย่างเช่นสันทนะเนี่ย บุกโรงแรมเขา บุกโรงแรมของคุณชูวิทย์แล้วกล่าวหาว่ามั่วสุมเสพยาเสพติดคุณชูวิทย์ฟ้องแต่หลังจากนั้นคุณชูวิทย์ไม่ฟ้องเลย เขาตอบโต้ไปตอบโต้มามันไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาทอย่างทนายตั้มก็เหมือนกันนะครับ พอครั้งแรกไปทำเขาท่านก็ฟ้องหลังจากนั้นตอบโต้ไปแล้วท่านก็ไม่ฟ้อง เป็นการใช้สิทธิ์ในครั้งแรกนะครับ แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ฟ้องพร่ำเพรื่อโอ้ยี่สิบสามสิบไม่ใช่คุณชูวิทย์ไม่ทำนะคำตอบก็มีอยู่ว่าในเมื่อคุณชูวิทย์เนี่ยไป ต่อต้านนโยบายเขาเขามาฟ้องใช้สิทธิ์ทางศาลก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณชูวิทย์เขาไม่ตอบโต้หรอกครับเราคือต่างคนต่างใช้สิทธิ์ต่างคนต่างทำหน้าที่เขาในทำหน้าที่ในฐานะพรรคการเมืองเราทำหน้าที่ในฐานะประชาชนผู้เลือกตั้งเขา ครับมีอะไรไหมครับ
ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เกิด อันเป็นเรื่องสมมุติในกรณีที่เกิดทนายตั้มบอกว่าขอเคลียร์ขอจบปัญหาให้ถอนฟ้องทางคุณชูวิทย์จะถอนฟ้องไหม
อ๋อเขาแบบคนนี้เขาขอเคลียร์ขออะไรพวกนี้ได้ไหมครับคุณทนายตั้ม
คะสมมตินี่เป็นเหตุการณ์สมมตินะแค่
คือคือ
สมมติสมมติสมมติ
สมมติอ่ะ
สมมุติก็ยัง อย่าเพิ่งไปตั้งข้อสมมุติเลยครับ
เหตุการณ์ยังไม่เกิด
ครับ เดี๋ยวผมยังมี วันนี้ยังมีภารกิจอยู่เยอะ วันนี้เอาจบที่นี่ก่อน เรื่องอื่นๆที่จะพูดเนี่ย ผมก็มีจะพูดอยู่ แต่ว่าผมขอใช้เวทีตรงนี้เห็นว่าถือเมื่อยละก็เอากันแค่นี้ก่อน นะผมก็ยังวนเวียนอยู่เนี่ย
แล้วแล้ววันวันจันทร์สิบโมงนะครับที่สภาทนาย
ครับ
ข้อมูลผมส่งให้เนี่ย เห็นไหมเวลาผมทำเอกสาร
ครับ
เนี่ยฮะ เอกสารอนันต์ชัยไม่ได้ทำงานที่ซั่วนะเนี่ยดูเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ทำงานนี่เป็นระบบระเบียบนะครับใช้เวลาเนี่ยมีแฟกลงแฟกไดเราทำงานละเอียดครับเราไม่ได้ทำงานแล้วสภาทนายที่ผมทำให้คุณชูวิทย์ก็แบบนี้แต่ผมไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของชูวิทย์ไม่ได้เกี่ยวกับผม เราไม่อยากร้องมารยาทด้วยกันแต่ผมมีหน้าที่ที่จะทำให้ผมทำเองครับทำให้เขาแหละแต่เขาไปยื่นเองนะครับก็ก็เท่านี้เลย แล้ววันจันทร์นี้สิบโมงนะที่สภาทนายครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวรอก่อนนะ